โคตรครีเอทีฟเลยเหี้ย
โอ้ ยนั่นนั่นนั่น
ตลาดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยช่วยดิช่วยดิช่วยกูดิ
เอาไปกี่ตัววะกี่ตัววะ
ดีครับผม
มึงวัวน่ารักจังวะ
เกมนี้เล่นไงวะ
เอาชีวิตรอดจนถึงวันที่เท่าไหร่ไม่รู้
อะไรนี่ แปดสิบโก open chest แล้วแล้วมันต้องใช้เหรียญ
ต้องต้องหาตังค์มามาเปิดกล่อง
อ้าวต้องหาตังค์เหรอ
เดี๋ยว
ไอ้ตั้งดอกจากการฆ่ามอนไม่ก็เองใช้ทองแบบ อินกอตอะเอาไปแปรรูปเป็นเหรียญ
เฮ้ยสิง
ได้เหรอวะอย่างงี้
ได้
อ๋อเหรอ
เพราะแต่ตัดไม้รัวๆแล้วตอนนี้
ยกเว้น
แล้วนี่อะไรนี่
ปูน
กด E เพื่อหยิบเอาเฮ้ยเพื่อนกูได้เห็ดมาเห็ดทองไอ้เหี้ย
มันปลดล็อกสูตรครับด้วยเหรอไอ้ยใครมันแย่งไม้วะ ไอ้ตัวไหนวะ ไอ้ตัวไหนวะ
เอ้ยนายดูนี่ดิเดี๋ยวมีเห็ดแล้วมีเห็ดนี่เอาเห็ดเปล่านี่เห็ด
ก็ตีกู ก็ตีกูทำไมสิโต
ไอ้สิงเห็ดนี่ไม่ทำ
ใครมันแย่งไม้
ไอ้สิงเห็ดนี่ทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ขวานเอาไปแล้วเอาขวานไปแล้ว
เอ้าหาย
ไอ้สิงมันพานมันตีเพื่อนเลยอ่ะ
สิง เอ้ยตีกูอย่าตีกู อย่าตีกู
ทำร้ายเพื่อนไม่ดีเลยนะนี่
โอ้ย เอ้ยทำไมเป็นคนเงี้
อันนี้เอาขวานไปเอาขวาน
ย
เดี๋ยวผมทำอุปกรณ์ก่อนมั้งนึง
นี่นี่ต้องแบ่งกันอ่ะ
เจ้าเพื่อนอุ้ยแอปเปิ้ล
ว่าใครใครจะไปไป ไปขุดหินหรืออะไรแบบนั้นอ่ะเพราะมันขุดนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปขุดหินก็ได้
เฮ้ย ทิ้งของไงวะ
ตอนค่ำแล้วโคตรทรมานเลย
ทิ้งของไงวะ
กดแถบแล้วกดล่าง
กดแท็บ
กดแถบแล้วกดล่างออก
นี่มึงดูกูได้เห็ด <laughs> เอาเห็ดไหมไม่
สิงโต
ไม่เอาครับ
เดินดีๆระวังศพพันวัวมา เอาตูดวัวเลย
เฮ้ยหาอาหารก่อนเป้า
แอปเปิลอะหล่นอยู่เต็มเต็มพื้นเลย
อย่า
กูทำอะไรบ้างเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยใครตีวะ
เออต้อง
เฮ้ย sorry I'm sorry I'm sorry
แล้วต้องไปทำอะไรวะหยิบหินหยิบหิน
ตีตีตีเราเลือดสาดเหลือเท่านี้วะเนี่ยโอ้
นี่หยิบ
ผมไม่รู้ครับ
อ๋อได้หินมาแล้ว
ผมก็ไม่รู้อันนี้หม้อปรุงอาหารนี่
อ๋อนั่นหินนี้ต้นไม้ได้เหรอวะเพิ่งรู้
ไหนไหนไหน อันนี้มันหม้อเหรอวะเนี่ย
ไหนวะขอดูหม้อเลย
หม้อต้มต้ม
อ๋อนี่ไง
มอทอม
กูว่าแล้วคิดเหมือนกูเลย
ไม่พิมพ์ โอ้ย
โอ้เอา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 
เหลี่ยมเหลี่ยม
เฮ้ยได้ไม้ได้ไม้ได้ไม้
เฮ้ยมีไอรอน ตรงไม่มีรถรถม้าไม่รถม้ารถม้าคืออะไรวะดูนี่
อุ้ยลงมามีของวิ่งไปเอาดิวิ่งเอาดิ
นี่หม้อมึงเหรอวะหม้อหรืออะไรนี่
มอทอมครับมอทอม
มอทอมมอทอม
หม้อทอง
สิงมันเป็นของที่แบบเปิดได้หรือเปล่า
โอ้โอ้ชิตเปิดได้ไงนี่ไง
เฮ้ยเราขอเราขอกล่องนี้เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกล่องนึง
เฮ้ย unlock อะไรอ่ะ unlock ไม้เอ่อ
มีไม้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 
เฮ้ย
โอ้ยกล่องนี้ไม่มีอะไรเลย
นี่มันเตาพิซซ่าชัดๆเลยเว้ยมึงดูดิวะ
สิง เป็น adventure ไป เป็นพรานป่า
นี่เอ้ยอย่าตีกูดิเอ้ยอย่าตีกู
เอ้ย
เดี๋ยว
ผมไม่ตั้งใจครับผม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยสปูสปูบิน
อะไรคือสปูพีนวะ
ทางเกินโต อะไรเนี่ยสารบัญอะไรวะ
กินกินแอปเปิลกินแอปเปิลไงวะเพื่อน
สลับบน
เด็กเข้ามาเข้าปาก
กดคลิกค้างไว้
โอเคกูเด็กได้ละแล้วอ๋อแล้วมันจะเพิ่มเลือดด้วยนี่หว่าใช่ไหมเออโอเค
ใช่มัน หลังการไหมครับอ่ะ
โอ้
อาหารเพิ่มเลือด
ตอนนี้เรามาเรามาเรามากระท่อมหนังอยู่มันมีของเต็มเลย
เชี่ย เกมโคตรสมจริงอ่ะ
แล้วใครมันมาแย่งเหล็กเราวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ตีไม่ได้
เอ้ย
<laughs> มันเป็นหิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้มันมีโหมดไอ้มันมีมันมีพื้นที่เป็นมันหนังสีไหม
ฮะเป็นอะไรนะ
ไม่มีมั้งไม่มีไม่มี คิดว่าไม่
แล้วทำไมหน้าจอมัน ทำไมของหน้าจอลมแดงวะ
<laughs> นี่อะไรอ่ะทำ
เอ้ยเย่
ทำเครื่องมือ
เอ็งกินอะ อาหารในเกมหมดไหมอ่ะ
อะไรคือบาร์กวะเพื่อน
บังไหนวะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อมันเป็นประมาณเปลือกไม้เปลือกไม้มั้งแล้วก็มันเอาไปค้าพวกอุปกรณ์ ได้
เฮ้ยมีเห็ดมีเห็ดมาให้แป๊บนึงเราขุดเราขุด
ว่าขุดหิน ไอ้สิงเกมเนี้ย
หินให้แป๊บนึง
กินแอปเปิลดีกว่า
ภาพแม่งโคตรสวยเลยดูดิภาพโคตรสมจริงอ่ะทุกคน
เฮ้ยภาพแสงเงามันสวยนะเว้ย
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนสวยได้เท่านี้เลยนะเนี่ย
เออ สมจริงชิบหาย <laughs> ดูดูดูขนาดไอ้หินหินแม่งยุบแล้วโผล่ขึ้นมาได้อ่ะมึงดู
ผมจริงของไมค์คราฟอ่ะ
หมายความ
ไมค์คราฟ เกมอะไรวะ
อะไรคือไมค์คราฟวะ
ไมค์คราฟ
เอ้ยกูตีวัวได้กูตีวัวได้
เดี๋ยวเอาเหล็กไปให้แป๊บนึงคุณเหล็กอยู่
ชิ
อุ้ย
นี่แหละนรกมาแล้วนรกมาแล้ว
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันมาได้สินะ
กลางคืนไง
อ่า
บีม
เดี๋ยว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 
มืดแล้ว
บีมจำได้ไหม ประสบการณ์นี้
อย่าถาม
เขาทำไงเนี่ย
สิงสิงตัวอะไรอ่ะสิงสิงตัวอะไรวะน่ะ
จำไม่เคยลืม
สิงสิงตัวอะไรอ่ะ
ไอ้บิง
ซิกซิกช่วยเราด้วยมันมาแล้ว
เอ็งสามารถปิ้งจุดโดยการกดเมาส์กลางได้นะ ไอ้บิ๊งเอ็งกินอาหารคนเดียวกินอาหารแล้วเพิ่มเลือด <laughs> ไม่งั้นเอ็งวิ่งแน่บิ๊ก
เฮ้ย อ๋อนี่มันบอกแล้วไอ้นี่มันบอกตำแหน่งเว้ยไอ้เชี่ยน่ะตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นั่นน่ะตัวอะไร
อย่าล่อมาอย่าล่อมาที่เตาอย่าล่อมาที่เตา
เฮ้ยตัวตัวอะไรนั่น
เอ้ย
เนี่ย
นั่นมันผีกองกอยนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยไอเพื่อนตัวอะไรวะนั่นน่ะ
ไอ้ปีกกองโกยปีกกองโกยเลยเรา
ตีมันดิอ้ามันตีโคตรแรงเลยเพื่อน
ตีหน้า
ไอ้กูจะ
โอ้ตี
ตีหน้า
ตายแล้ว
กันเองนี่
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตาย
ตีกันเองนี่
โอ้ยเจ็บไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
กู
โอ้
โอ้ยเรา
แดกเนื้อสิ
โหอะไรวะเนี่ย
จะตายเราจะตาย
โอ้ยจะตายแล้ว
โอ้โอ้แรงแรงแรงช่วยด้วยโอ้กองโกยเกือบโดนมา
แดกเนื้อ
ผลไม้คนอร่อย
กองกอยเออผลไม้อร่อยจริงไอ้เหี้ยเพิ่มโคตรเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็ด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 หลัก
โอ้
เฮ้ย
สีคือ
ยกองโกย
เฮ้ย
อะไรวะอยากอยากลองกินวะ
สิงโตช่วยเราหน่อยสิงโต
หน้า
อะ
อ่าอ่า
แล้วจะตีกันเองเนี่ย
แล้วเกมนี้ถ้าตายแล้วมันเกิดใหม่ได้ปะ
เฮ้ยเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดที่มันเป็นสายรุ้ง
เอาให้เพื่อนช่วย
เห็ดเป็นสายรุ้งเมื่อกี้กินแล้วเพิ่มเลือดเพิ่มได้
หมดก็คือ game over ตายหมดก็คือ game over โอ้โอ้กองกอย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้ลิชีดโอ้ลิชีด
อุ้ยเหลืออุ้ยเหลือเก้าเหลือเก้ากูจะตายแล้วเพื่อน
โอ้ลิชีด
เพื่อนเพื่อนไปหาเห็ดเห็ดที่เป็นสีสีอ่ะอร่อย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ลิชีดออกแล้ว
What the
เฮ้ยโอ้วันที่หนึ่ง <laughs> วันที่หนึ่ง
โอ้ยตี
เอวัน
วันที่หนึ่ง
กันเอง
ช่วย
เราจะตี
ช่วยช่วยกูด้วย
อันหนึ่งเดี๋ยวไปช่วย
ช่วยกู
เชี่ยเดวเสาไอสัตว์เดวเสาเห็นว่า
แก่ว่ะ
ไปช่วย
เฮ้ย
อีตัว
นี่ขนาดวันที่หนึ่ง
อุ้ยอย่าตายหมดอย่าตายหมดใครก็ได้ฮิวเลือดแล้วไปช่วยบิง
ไอ้ตัวเหี้ยนี่เนี่ยมีสองขาเนี่ย
ชิบหายแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
เล่นไง <laughs> เอาไงดีอ่ะ
มันมา ไอ้พิมพ์พิมพ์
เฮ้ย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 
พิมพ์
อ๋อ เอ้ยกูจะตายเลย
เพื่อนมีบ่าวก่อนมีบ่าวตายนอนนะพูดไม่เหม็น
อ้า กูตายกูตายกูตายแล้ว อ้ายุบด้วยยุบกูดี
พี่ทุบไงสิงโต
มันโคดาว
เห็ด
เห็ดที่เป็นสีลุ้งอ่ะกินแล้วเลือดเพิ่ม
เห็ดซูกร อะไรวะ
ใครก็ได้ต่าง ไปตัดมาหน่อยดิ แกะ
เฮ้ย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 ตัวเหี้ยเนี่ย
เปิดไงอะเฮียเปิดไงอะ
แม่ เหยียดแม่เหยียด
เฮ้ย
เองก็ต้องมีเงินเงินพอแล้วกดตัว
แม่ เหยียด
E
กูได้ดัมเบลไอ้เหี้ย
เหยียด
เพิ่มอะไรอ่ะมันบอกอยู่บัฟเพิ่ม
เหยียดแม่
เพิ่มค่าแข็งแรงอ่ะ
อะไร อ๋อ
ตีแล้วมันแข็งแรง
กินแล้วดู กินแล้วดูอะไร
ใครก็ได้ตัดไม้มันหน่อย
เอ้ยน้ำส้มมันทำอะไรได้วะสิงโต
มันมันจะบอกบัฟอยู่อะตอนเองเก็บได้อะแล้วก็ไม่รู้
Attack Speed
เฮ้ยสิงโต
โอ้ตีเร็ว
ไอไอเสาหลักนี่มันหมายความว่าไงวะถ้าถ้ากูตีมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
เราหลักก็ทันยีโร่ไง
ลองดูครับลองดู
อะไร
เนี่ย start battle เนี่ยถ้ากูกดมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้
มันจะมีเอ่อลองดูลองดูลองดู
ก็ตัด ลองกดดูลองกดเลย
ลองลองดูลองดูครับลองดู
อ่าโอเคโอเค
กดกดเลยกดเลย
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้
โชคดีครับผม
ย
โชคดีครับ
ช่วยกูทีช่วยกูที
ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เอาตัวรอดไม่รอดเหมือนกันนี่
แล้วอีสร้างบ้านกันแล้วเหรอสร้างไว้ยัง
ไหนวะสร้างบ้านได้ด้วย
แล้วตัดไม้เบิร์นหน่อยดิ
นี่กูเจอบ้านใครกูเจอบ้านใครไม่รู้นี่ดูอ่ะ
เนี่ยกำลังตัดอยู่ครับผม
มีของให้รู้อยู่ไหนตัดไม้ไม้เบิร์นหน่อยดี
บ้านอยู่ข้างน้ำบ้านอยู่ข้างน้ำ
มึงอยู่ไหนกันหมดวะ
แล้วอยู่จุดเริ่มต้นนี้
โอเคกูเจอ
เฮ้ย
ขอไม้เบิร์นหน่อยดี
เฮ้ย เฮ้ย
คอขวานก่อน
เฮ้ยเด็กซอมบี้เกิดแล้วเพื่อนวิ่งตามหลังกูเต็มเลย
เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยซอมบี้
ไอ้มันเอาซอมบี้ไล่กลับบ้านมาวะโอ้ กองกอยเต็มเลย
กองกอย
เหี้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ดิชีสามตัวสามตัว
อืม อืมเอาดิ
แล้วเกมนี้ stamina หมดไวด้วยนะ
เหี้ยไทย
ไปเชี่ยกองกอยโคตรเก่งเลย
โอ้ยโคตรถึกเลย
อ้ากูตายอีกแล้ว
ขโมยไก่
กูตายบ่อยยังวะ
เป็นเป็นเกมที่ภาพดีผมว่านะส่วนตัว
ภาพสวยที่สุดที่เคยเห็นมาเลยอ่ะ
เออ ถ้าแบบเออถ้าเออ <laughs> ใช่ใช่บ้างก็สวยอะ
คือคือ Assassin's Creed คือต้องชิดซ้ายอะครับประมาณเนี้ย
เบาครับเบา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 
สวยกว่าไซเบอร์พังแต่ก็ไม่กินซับเอ็กอะมึงคิดดู
โอ้โหเดี๋ยวไปฟังพ่อ
โอ้โห
คือ
<laughs> มันสวยกว่า
โอ้โห จี ที เอยังสู้ไม่ได้อะครับบอกไว้ก่อน
เออจี ที เอ สู้ไม่ได้คิดดู
เฮ้ยสร้างบ้านละ
ไอ้สันไหนทิ้งขวานไว้กูเนี่ย
เฮ้ยดีเลยดีเลย
กันตัวเองนะไม่ไม่ยุ่งกับใครอย่ายุ่งกับกูกลางคืน
ไอ้บิ๊กมันทำลายมันทำลายบ้านได้
เหรอ
ใช่
อะไรไม่สุด
มันมีวิธีตีไม้ได้แรงๆป่ะแบบตีทีเดียวแล้วพังเลยอะไม่ได้
มันเองต้องไปเก็บไอ้บัฟที่เป็นติดคิกมา
อ๋อมีบัฟคีด้วยเหรอ
ใช่
เห็นเห็นศิลปะของเราเปล่า
เห็นเห็นเห็น
อ่ะ
นี่บ้านเราเอาลูกค้ามาวางกันเป็น
ทุกคนต้องการเนื้อป่ะเดี๋ยวหาให้
เนี่ยวัวเต็มเลยนี่ฆ่าเลยนี่
นี่สร้างเป็น
เออ
ใช้ใช้พริกไอเพียงเตียนแรง
กูไม่มีเหี้ยดิ เฮ้ยวัวกระเด็นเลย
<laughs>
เฮ้ยได้เนื้อมาได้เนื้อกลับมาได้เนื้อกลับมาอู้เนื้อโคตรใหญ่อะ
นี่นี่นี่เรามี pickaxe อยู่นี่ค่า pickaxe ดีกว่าถ้าจะใช้ต่อตัว
เอาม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 าเอามา
ก่อขวาน นั่นอ่ะ
ไหน
ทิ้งไว้ละ
เออโอเคโอเค
แยกกันหนึ่ง
ว้าวัวกระดิ่ง เฮ้ยจะขโมยของเราเหรอ
อาร์วี
นี่ได้ pickaxe มาละ
สิงโตแย่ว่ะเนี่ยสิงโตแย่มากขโมยของเรา
มีเหล็กอยู่ห้าอันนี้ใครจะเอาไปทำอะไรไหม
จำ
ขอขอหน่อยขอขอ
เนี่ยโยนมาละ
เอาเอามาตั้งตัวมาตั้งตัว
เฮ้ยเปิดดี
เฮ้ย
ในนม
มีนมด้วยเหรอเอามาทำอะไรวะ
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่
ทำไมทำไมทำไม
นมเข้าตัวเองเลยเงินเราแต่ว่า
เอาล่ะนมอยู่ที่ตัวกว่า
เหลี่ยม
บ้านในรัฐไหมในไทยอย่างนี้
โอเค
เหลี่ยม
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลยแค่เดินมาดูเฉยๆอย่ามาตีกูดี
เหลี่ยมมาก
โอ้
เดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว
ย กินกินนม
สร้างบ้านแล้วไม่ยุ่ง
ถ้าเรากินดอกไม้ได้ไหม
ไม่ได้
กินไม่ได้มันไม่ได้ตีอย่างเดียว
ถ้าดอกไม้ตีได้เหรอ
ไม่ได้
แรงปะ
ไม่รู้สึกดอกดอกไม้บางอย่างเอาไปทำใยได้มั้ง
เหรอ
ใช่
เอามาคราฟของนะ
ข้าว
แจ็คเฮา
ดอสั้น
โอ้ดูบ้านดิวะ
โอ้ได้ของมาเต็มเลย
บ้านใครเนี่ยอ๋อบ้านบิ๊กนี่
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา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 มาสร้างบ้านแบบรัฐเนี่ยเดี๋ยวมาเล่นเคยเล่นรัฐไหม
บ้านหลังโคตรใหญ่ เออไอเกมที่หมอกอะเหรอ
เกมนี้มันหลีดบ้านได้อะ
เอ้ยไม่ที่มีซอมบี้ป่ะเกมรัดเนี่ย
มีมีมี
เออเออเออ
มีคนด้วยซอมบี้ก็มี
ไอที่ไอโลโก้เกมมันกัมมันตภาพรังสีนะ
อะไรว่าได้ได้ยามาอ๋อเพิ่มเพิ่มโลเชล
ใหญ่ เฮ้ยใครมีอาหารบ้างเลือดเลือดเลือดที่หกเนี่ยไม่มีอาหารเลย
อ๋อปลดล็อกโลเชล
ไม่มีเลยเดี๋ยวกูไปหาให้มา
นั่นน่ะวัวเต็มเลยค่าเลยมันเกิดใหม่เรื่อย
แถวบ้านเราอะนะ
เอาเลย
ๆใช่
เอ๊ะมันจะมืดอีกแล้ววะ
เหี้ยเอ้ยเราอยู่นี่ได้เรารอด
เอ็งแน่ใจว่ารอด
เอออยู่บ้านบิ๊กอะรอดเฮียกู
ไม่รอด ไม่มันตีมันตีบ้านได้เชื่อกู
บ้านความ
มันตีแล้วมันถล่มเลยมันไม่ใช่แบบ Minecraft Logic นะ ที่มันหล่นอ่ะ
แย่เลยแย่ละแย่ละ
โอเค
เฮ้ยแล้วเราอยู่คนเดียวด้วยตอนนี้
ตายแน่สิง
ควานกับไอ้นี่อันไหนตีแรงกว่า
พี่ไงไอพี่ไงอะ
นี่ครับควานดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครตีกูวะ
แรงอุ้ยอุ้ยกองกอยกองกอย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกองกอยเหี้ย
ขอยินดูความพินาศจากด้านบน
ปังปังปัง
โอ้ยมันตีกู
โอ้ยกองกอยตีแรงจังอุ้ยกองกอยสี่ตัว
เออ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาบ้านกูปลอดภัยสุด
เออขึ้นไปบ้านบิ๊ก
กองกอยสี่ตัวห้าตัวห้า
บิ๊
ขึ้นมา
ตัว
กกูมาแล้ว
ในบ้านของข้าพเจ้า ขึ้นมาในบ้านของข้าพเจ้า
กองกอยห้าตัว มีทีเล็กเอ้ยมีแรปเตอร์ด้วย
ปัง
ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นมาเร็ว
เออมันตีบ้านมันตีบ้านตีบ้านมันตีบ้าน อ้านึกว่านึกว่าผีตกใจหมด
เอาตีทำไมเอาเอาเร็ว
นึก
เร็วเออ
โถ
โอ้ยเอ็งหิวเลือดก่อนไหม
มีท็อตด้วย
บ้าน
เฮ้ยกูขึ้นไม่
โอ้
หิวเลือด
ได้
เออมันมันยิงขึ้นมาได้มันยิงขึ้นมาได้เลย
กันไหม
โอเค
ระวังระวัง
เดินหลบไปหลบมา
หิวเลือดกันไหมโอ้ย หมา
มาไหน
หมามาแล้ว
ไหน
โอ้ลิชิต
ไหนหมาวะ
ยูฟอร์ตไนท์ไงเอาเอาเอากำแพงมากั้น
โอเคนี่คือเกม Fortnite นะ
ได้แล้ว ฟอร์ดมัก
ฟอร์ดฟัก เฮ้ย
เอาวัวเป็นโล อุ้ย โอ้ลิชิตกี่ตัวนี่
อ่าเดสาม
เฮ้ยเฮ้ยเดซับ
อ้าวทำไมเช้าเร็วยังอ่ะ
เฮ้ยกูหล่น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 อ้า
เราว่าช้านะเราว่าไม่เร็วนะเราว่าไม่เร็วนะ
ทำไมเราว่าเร็ววะ
เราเกือบตายแล้วเนี่ย
ไม่ ก็รออยู่ในบ้านเราขี้ขาด
เออเราเป็นพวกกี้กันเฮ้ยเหี้ย raptor
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างเลือดเหลือยี่สิบหกนี่ยังไม่เพิ่ม
เนี่ย อยู่อยู่ที่
นี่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 
เลย
เต็มเลยนี่
บิ๊กเมาเมาที่กูบิ๊กเมาที่กูอาหารอยู่บนบ้าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกองกอย
เออเออ
บอกแล้วให้เล่น
ออก
ให้
เออเออ
ออก
เล่นไง
ไป
รัด
ในอาหารนะมึง
โอ้ลิชิต
ไอ้สัส
ที่เตาที่บ้านที่จุดเริ่มต้นนี้
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
กองกอยเนี่ย
นั่นนั่นเต็มเลยนั่นเต็มเลย
เฮ้ยกองกอยตายกองกอยตาย
เจ็ดชิ้นอยู่อัน
เฮ้ยกองกอยติดบั๊กกองกอยติดบั๊กกองกอยติดบั๊ก
เนี่ยอาหาร
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ไปตัดไม้มาสร้างบ้านเดี๋ยวไป
เนี่ยที่เตามาเร็ว
ตัดไม้มาสร้างบ้านเดี๋ยวไป
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วเฮ้ยมันออกมาแล้ว
กรีดร้องกันยังวะ
พวกพวกเองหาแร่นี้จะได้ทำอุปกรณ์ดีๆจะได้ลดโอกาสตาย
อุปกรณ์
ใช่อุปกรณ์
อืมกองกอยตายแล้ว
ผมต้องทำอุปกรณ์แน่นอนครับจ่า
เอ็งทำไอ้ pickaxe steel นี่แล้วมาขุดไอ้แร่ mithril นี่
คิว
mithril อ่ะ mithril
โอเค
ไอ้เหล็กอยู่ไหนบ้างวะถึงตัว
มัน
ในใจ
ไม่รู้อ่ะ
นี่เหรอแมทธิวนี่เหรอ
ใช่มันต้องใช้แบบ steel pickaxe อะถึงจะขุดได้
จะมีแอคเหล็กนี่หว่าโอ้
เฮ้ย
เรื่องมากไม่เล่นแล้วลบเกมแม่ง
นี่ตรงตรงนี้มีนี่
เฮ้ยตกจากที่สูงไม่ตายเออตกจากที่สูงไม่ตายเหรอวะ
ตรงนี้มี iron อยู่
ไม่ตัน
ไม่ตาย เหรอ เฮ้ยวัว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 
ไม่รู้ครับไม่รู้ ทำไมเองเลื่อนรถกันแบบนั้นเลยวะ
เออก็เมื่อกี้กองกอยมันไล่ฆ่าเราอะ
เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะรัชโย จะเดินมาถึงรังแก
ครับ เนี่ยพีมตรงนี้
ว่า
โยมทำอะไร
มีอยู่นี่
เออ
ทำเดี๋ยว
วัว วัวเหี่ยว
ดัมเบลรู้สึก เพิ่มความค่าความแข็งแกร่งมั้ย
ตั้งดาบได้ไหม มีดาบไหมนอกจากไอ้ที่แอคอะไรฟาดหน้ามัน
มีดิ
คิดว่าน่าจะมีนะ
มีดิ
อันล็อกดีพีแอคโอเคเยี่ยม ทีมทีม
โอ้ ยตาย
มันตัว
ไอ้
<coughs>
อะไร
ทีมไม่กินข้าวมันทีมตายนะ
เดินตัวอะไรบีมเอ้า
พี่ไม่กินข้าวเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะนั่นอยู่ๆวูบอ่ะ
เอาวูบเลย
เอาตายแล้วเหรออยู่ไหนอ่ะ
นั่นอ่ะมันขึ้น
อยู่ไหนวะ เออขึ้นเนี่ย
ขึ้นเครื่องหมายอยู่นั้น
เฮ้ยเดี๋ยวไปชุบ
ผลของการนั่งทำอุปกรณ์ในบ้าน
เฮ้ยเหี้ยกองกอยเป็นฝูงเลยกูไม่ช่วยละ
โอ้ใครมันพากองกอยมาเอามาวะ
อ่าเย็น
เออแม่งเยอะมากเลยมันไล่ตามกูสิงมันไล่ตามกู
โอเคโอเครอตรงนั้นไว้แหละ
เดี๋ยวกูก็ตายดิ
ใช่เรากลับมาทำอุปกรณ์ก่อน
เฮ้ย เรามาอยู่บ้านยังสงบสุขแล้ว
ใช่
นี่เราพาอะไรมา
ใครมีเหล็กไหมครับครับเผาอีกอันหน่อย
อ้าวสิ่งเรามีเหล็กเรามีเหล็กเหล็กดิบอยู่เอาไป
ครับ <laughs> แบบเหล็กเผาแล้วแบบ
สิง สิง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 อะไรเนี่ย
<laughs> กอยกองกอย เฮ้ยกูจะข้ามยังไงดีอะเข้าไม่เป็น
เนี่ย
อืมอ๋อ
เอาตีกันเอง
ไม่รู้
เกือบตาย
แล้วกูเข้าบ้าน
เองต้องตีแล้วหลบอ่ะเอดีอ่ะ
อีอีกระแดก
ออกออกออก ออกออกออกเดี๋ยวตีเองตายเดี๋ยว โอ้
อ่ะ
ย
อย่าดีคือ
นั่น นั่นไงบอกแล้วไม่ออกเดี๋ยวตีตายหรอก
อย่าอย่าอย่า
บ้านเราที่เป็นป้อมปราการ
แอปเปิลพายว่ะ กิน โอ้เพิ่มโคตรเยอะเลยแอปเปิลพาย
ใครใครใครมีเหล็กบ้าง
อะ
มีเหล็กเป้า
ไม่มีครับ
โอ้โห
อ๋อลืมบีม <laughs> ลืมบีม
เอ้ยพิมพ์ตายอยู่นะเพื่อน
โอ้โหโคตรจะทรมานเพื่อนให้เพื่อนนอนนอนแออย่างนั้น
จริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริง
ตัดเพื่อนก็ตัดเพื่อน
จัดเพื่อน
โอ้วิ่ง
เฮ้ย
มึงก็เกินไปนะ
เฮ้ยดาวดาวขึ้น ดาวขึ้นมาอีกแล้วว่ะบนท้องฟ้าเนี่ยเราเข้าบ้านเถอะไปนาย
เออเข้าไปเถอะนะ
เอ็งช่วยหาแร่ก่อน
เดี๋ยว
<laughs> ขอร้องช่วยหาแร่ก่อน
ไม่
ก่อนทุกคนจะตายกันหมด
จากไหนวะ
เดี๋ยวก็ตายเว้ย
หาแร่อะเอ็งต้องมีแบบ steel ก่อนแล้วแบบแบ่งคนตัดไม้แบ่งคนหาแร่อะแบบนั้นอะ work
แล้ว แล้วแล้วแล้วที่ขุดเราไปไหนวะอ๋อนี่
อ้าวมันอยู่มันอยู่รอบๆนั่นแหละ
ที่ มันอยู่รอบๆเออใช่
ผลของการทำอุปกรณ์
<laughs>
เดี๋ยวให้ฤดูอุปกรณ์ เฮ้ยบิ๊กเรามีไม้มาฝากเอาเป้า
เอาเอาเอาเดี๋ยวสร้าง
ไหนเราเราไม่มีเหล็กเลยนี่
เฮ้ย เฮ้ยกองกอยกองกอย
สร้างไปป้อมปราการในเรื่องเดือดร้อนแล้ว
โอ้ยโอ้ยลิชิตโอ้ยลิชิต
เชี่ยมันล้อมรอบเลย
กองกอยสามตัว
พวกสู้อ่ะคือพวกโง่
รู้สึกนะวันมันจะยิ่งเก่งขึ้นด้วยนะ
เหรอ
เออพามันเข้าบ้าน
โอ้โอ้ลิชิตที่
<laughs> บิ๊กบิ๊กบิ๊กนี่นี่เรามีไม้มาฝากเฮ้ยอย่าฆ่ากู
เอาเอาเอาโดนตีเหรอเมื่อกี้เออสวยสวยสวย
<laughs>
โอ้ดอกทองเต็มเลยกองกอย
อ้าวเฮ้ยแล้วกูปิดทางเอาโอเคไม่เป็นไร
มาวันนี้มาวันนี้
ยังไม่หมดดีจริง
ทำไมโดดสูงจังวะเกมนี้
มึงตายแน่เพื่อนมึงตายแน่
เอ็งได้เอ็งได้บัฟสูตัวสูงไหมอะ
ไม่รู้อะโอ้โหโอ้ยสูงเกินสุด
อะไรวะได้อะไรวะอ๋อเพิ่มค่าน้องแบงค์
เออ
สวยเลย
เออเออเกือบเกือบ
กินที่อะไรเนี่ย
นั่นเลย
สร้างบ้านแบบรัฐ โคตรครีเอทีฟเลยเหี้ย
โอ้ ยรอดรอดรอดเฮ้ยเฮ้ยช่วยดิช่วยดิช่วยกูดิ
ตลาดอยู่
เอาไป
ดีครับผม
กี่ตัววะกี่ตัววะ
เออกูตกไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมีบอสด้วยมีบอสด้วยมีบอสด้วยตัวใหญ่อะ
ไอ
เออ
ไอหินที่มันปลาที่ตัวปลาหินใช่ไหม
ไอ้สิงมีเหล็กไหมสิง
ลงไปลงลงลงไปวัดเลยไปลงไปวัดเลย
มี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 
ลงไปวัดเลย
ขอขอสักสอง
เออกูจะตายแล้วเลยกูเหลือสิบ
ที่เรามาที่เตาเผาที่เตาเผา
โอเคโอเค
เนี่ยลงไปวัดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เอาไปเลยนี่เอาไปเลยเราให้ไปเลยเก้า
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
โอเคขอบคุณมากครับผมเป็นพระคุณอย่างสูง
ครับ เอ็มมีหินไหม
เร็ว สิงเราเอาพาเพื่อนมาให้อะ
ไอ้
ตกใจตกใจ
ต้องต้องการอะไรนะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มีหินไหม
อ้า
กินเอาเท่าไหร่อ่ะ
มี เอาประมาณเก้าจะ โอ้โห
ดูเนื้อ
โอ้โห
ฮิวฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ทุเรศมาก
ชุบหน่อย
ดูเนื้อ
cooldown ยังไม่เสร็จโอ้ยน้ำวันนี้
ปัง
cooldown นานร้อยวิ
ปัง
เออ
ร้อยวิเลยเหรอ
โอ้ยชิต โอ
ใคร้มีใครมีอะไรให้รับประทานบ้างดูเลือดข้าพเจ้าแล้วได้
เออเออ มาจากไหนนี่
กองก้อย
ทำไมบิ๊กมันอยู่เบื่อโลกยังวะเหี้ยตีหินแบบ
เปิดหินคือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้พิม
sorry sorry
โอ้ยเอ้ยทำไมมันรี cooldown นานจังวะ